สวัสดีครับวันนี้เดลี่บุ้งนะครับพาทุกคนมาเที่ยวกันที่เขาใหญ่นะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับว่าที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงดูไหมเห็นไหมเมฆกันเยอะเลยอากาศค่อนข้างดีนะครับเย็นสบายสดชื่นนะครับมารับบรรยากาศดีๆนะครับถ้าใครขับผ่านนะครับสามารถแวะเข้ามาคาเฟ่นี้ได้เลยนะครับ มาแล้นะครับไปหาอะไรทานข้นางในกันดีกว่านะครับอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรน่าทานดูกันดีกว่า วันนี้นะครับผมมาแล้วก็ผมเลือกที่จะสั่งนะครับเป็นชาเขียวบวกกาแฟนะครับอีกอันนึงคือน้ำส้มบวกกาแฟนะครับอยากรู้รสชาติยังไงไปลองทานนะครับ If give I you find the one you way found one should never give her love, yeah. surround don't the think it's the with the her changes that yeah That's my about much. We should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish our one. Yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane, isn't that too far away from our hearts. Yeah, yeah. But once we keep close, we should never let go. So เป็นยังไงบ้างครับคาเฟ่แห่งนี้อาหารบรรยากาศและวิวถ้าคุณอยากสัมผัสความรู้สึกแบบผมก็ลองมากันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับเราด้วยนะครับแล้วติดตามคลิปต่อไปของเรานะครับว่าของเราจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนอ่าไปตามกัน